ราคาใหม่ขายดีนะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวล้อแม็กนะครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ปล่อยหนึ่งคันก็จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะสีน้ำเงินลายใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เงินสด สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ เงินผ่อนดาวเริ่มต้นอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับออกรถได้เลยนะครับ หรือว่าจะดาวมากกว่านี้ก็ได้นะครับ ดาวมากส่งน้อยนะครับ ดาวน้อยก็จะส่งแพงนิดหนึ่งนะครับ คันนี้ก็ตรวจเช็ครอส่งมอบลูกค้านะครับ เครื่องตัวใหม่นี่เงียบกริบเลยนะครับ อันนี้สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะฮะ แล้วก็เป็นระบบเกียร์นะครับ เกียร์นี้จะเป็นเกียร์วนนะครับ หนึ่งถึงสี่นี่เหยียบไปข้างหน้าเลยนะครับ สำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวล้อแม็กก็มีให้เลือกอยู่ ห้า สีนะครับ ก็จะมีสีน้ำเงิน สีแดงนะครับ สีดำเหลืองนะครับ สีขาวน้ำเงิน แล้วก็สีดำเทานะครับ ส่วนราคานี่เท่ากันเลยนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ อันนี้คือราคาเงินสดเลยนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถใหม่นะหรือว่ากำลังมองหารถใหม่ใช้งานสักคันนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาสีไหนนะครับ วันนี้แนะนำก็จะเป็น Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวล้อแม็กสีน้ำเงินนะครับ สีใหม่ลายใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ราคา สี่หมื่นแปดพัน นี่มีทอนนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากนะครับ ตัวนี้อัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลต่อลิตรนะครับ เติม หนึ่งจุดสาม นี่สามารถขับได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลนะครับ แล้วก็ Honda รับประกันเครื่องยนต์ใน สาม ปี สามหมื่น กิโลเมตรนะฮะ หัวฉีดรับประกันใน ห้า ปี ห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปเลยนะฮะ ก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะฮะ ยางหลังนี่ใหญ่มากนะฮะ ขนาดยางนี่ แปดสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ หรือว่า สองจุดเจ็ดห้า นะฮะ เหมาะมากนะครับสำหรับสายบรรทุกนะครับ สำหรับใครที่ชอบยางใหญ่ๆนะฮะ เหมาะมากนะครับ ตัวนี้เปิดเบาะนี่จะเปิดข้างหลังนะครับ สำหรับเวฟร้อยสิบนี่ ถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ถึง ห้า ลิตรนะครับ รองรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า แล้วก็ อี ยี่สิบ นะฮะ ตัวนี้ระบบไฟนะฮะก็จะเป็นไฟหน้าอย่างเดียวนะครับ ที่เป็น แอล อี ดี นะฮะส่วนไฟเลี้ยวเป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับ แล้วก็ ระบบเดินไมล์นะก็ยังเป็นแบบอนาล็อกอยู่นะครับเนี่ยตัวนี้ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ตัวนี้ก็ ไฟสูงไฟต่ำนะตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปมีทั้งสตาร์ทมือสตาร์ทเท้านะครับ เนี่ยสีน้ำเงินนี่สวยนะฮะสำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีน้ำเงินออกฟ้าๆ สีนี้สวยมากนะครับ ราคาตอนนี้ก็ราคาโปรโมชั่นเดือนมีนานะครับ เงินสด สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ เงินผ่อนเครดิตดีนะคนในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็สามารถดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับออกรถได้เลย บัตรใบเดียวนะครับ ทุกวันนี้ก็ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ อันนี้นะฮะคุณตาออกให้หลานสาวนะฮะไว้ไปโรงเรียนนะครับ นะสีน้ำเงินลายใหม่สวยมากนะครับ แล้วก็ราคาใหม่นะครับ ราคานี้คือราคาเดือนมีนานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ร้านของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะ เงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะครับ ตอนนี้ลูกค้ามารับรถแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ